พูห์พาเวลจับมือกันเปิดใจในรายการ Club Friday Show พร้อมชวนแฟนๆไปฟินด้วยกันกับเดทแรกในพูห์พาเวล First Date เมื่อได้มาเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษในรายการ Club Friday Show พูห์พาเวลพระเอกนายเอกจาก พี ไอ ที Babe The Series ซึ่งอยู่ภายใต้โปรเจกต์ C H A N G E สองห้าหกหนึ่ง O R I G I N A L ทั้งคู่ได้มาเปิดใจ First Impression ที่ต่างฝ่ายต่างเห็นกันครั้งแรกและกว่าจะมาเป็น ชาลีใน Pit Babe สร้างความกดดันให้หมีพูจนมีน้ำตาพร้อมเปิดใจเรื่องที่พาเวลอยากขอโทษพูที่ชอบวีนเพราะอยากให้มันออกมาดีที่สุด สำหรับความสัมพันธ์การเป็น partner ของกันและกัน และฝันที่ไม่กล้าฝันของพูห์พาเวล กับความโด่งดังชั่วข้ามคืนมีแฟนคลับเป็นของตัวเองอย่างภาคภูมิใจเปิดมุมเปราะบางในชีวิตของทั้งคู่ที่ไม่ค่อยได้บอกใคร และพร้อมกับชวนแฟนๆไปฟินด้วยกันกับเดทแรก เจอกันครั้งแรกพาเวล หันไปก็น่ารักดีเหมือนกันหน้าตอนนั้นมันยังติ๋มติ๋มไม่ได้ซ่าเหมือนในตอนนี้ คูแต่ที่ผมได้เห็นพี่เขาใส่แจ็คเก็ตลายสก๊อตขาวดำ พาเวล เดคู เดินเก๊กๆไปทั่วเลย ยิ้ม โหดขนาดไหนเอ่ยกว่าที่เราจะได้ไปถ่ายทำวันแรกของ พี ไอ ที Babe The Series คูตอนได้รับบทมาตอนแรกดีใจมาก ดีใจแบบน้ำตาไหลเหมือนกันตอนนั้น แต่พอได้มาจริงๆแล้ว ผลตอบรับเป็นอย่างไรเอ่ย คูก็น้ำตาไหลเหมือนรู้สึกว่าได้รับความกดดันมาบทมันใหญ่ไปสำหรับเราหรือเปล่า พี่ชอตน้ำตาไหล พี่ชอตกับพี่เอสดูไหม คูดูครับ ผมก็ไปร้องไห้กับครูเชลสอนการแสดง เห็นว่าพี่ชอตไม่เคยชมเลยเหรอ